ไม่รู้อะไรมา แนนน้องสาวหนิงปณิตาคอมเมนต์สั้นๆแต่สะเทือนทั้งบางหลังหนุ่มกะลายืนยันจะเลิกกับสาวคนสนิทบอกสาเหตุทำทุกคนร้องไว้แนนน้องหนิงปณิตาเมนสั้นๆหลังหนุ่มกะลายืนยันจะเลิกกับสาวคนสนิท ยังเดือดปุดๆในทุกมิติจริงๆสำหรับกรณีของจูนเพ็ญชุลีและหนุ่มกะลาหรือนพสินแสงสุวรรณนักร้องดังที่โดนจับได้ว่ามีสัมพันธ์กับสาวคนอื่นที่ไม่ใช่ภรรยาตัวเองกระทั่งจูนภรรยาหนุ่มกะลาหอบหลักฐานมาแฉจนหมดกลางโหนกระแสพร้อมกับเผชิญหน้าหนุ่มกะลาทำให้หนุ่มกะลายืนยันกลางรายการเองว่าจากนี้ตนคงต้องเลิกกับสาวคนนั้นเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้านอินสตาแกรมของโพลีพลัสได้ตัดช่วงที่หนุ่มกะลาบอกว่าตนคิดว่าน่าจะจบความสัมพันธ์ตอนที่ตนพูดในไลฟ์แล้วมันไม่เคลียร์คนก็ส่งข้อความว่าตนเยอะว่าอยากหย่าเพราะจะไปอยู่กับผู้หญิงคนนั้นละสิซึ่งมันไม่ใช่และตอนนี้ก็ต้องให้เวลาจูนเพราะตนก็กระทำกับจูนเยอะและเราทั้งคู่ต้องใช้เวลาเพื่อคุยกันก่อนสักระยะนั่นทำให้หลายๆคนต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากแต่มีคอมเมนต์หนึ่งที่ชาวเน็ตรัวไลค์ให้เลยนั่นก็คือคอมเมนต์ของแนนน้องสาวหนิงปณิตาที่ไม่รู้ว่าไปเห็นหรือรับทราบอะไรมาได้เข้ามาคอมเมนต์ที่ทำเอาเดือดเป็นไฟลุกว่าไม่เลิกหรอกทางนี้ก็ว่าเลิกยังเห็นอยู่เลยคุณจูนสู้ๆนะจ้าจนมีคนวีดไว้รีบเข้ามาบอกเสียงแหลมเลยว่าคุณแนนนนเท่านั้นยังไม่พอทางโพลีพลัสยังตัดคลิปตอนที่กรรชัยสอนหนุ่มกะลาว่าตนเข้าใจเรื่องมนุษย์ผู้ชายนะผู้ชายเวลาเห็นน้ำที่มีแหนและอยากประลองความแข็งแกร่งเพื่อพิสูจน์ตัวเองก็ทำเลยไม่สนใจใครแต่ถ้าไม่ไหวเมื่อไรต้องรีบขึ้นฝั่งทันทีและต้องรีบเช็ดแหนออกอันเป็นเหตุให้แนนเข้ามาคอมเมนต์สั้นๆว่ารักพ่ออีกทั้งยังแท็กไปหาหนุ่มกรรชัยในขณะที่จ๊ะจ๋าพริมรตาก็ยังมาคอมเมนต์เช่นกันว่าเราต้องเช็ดแหนไม่ได้ฟังเนื้อหาเลยคิดแต่ภาพตอนเช็ดแหนงานนี้ไม่รู้เลยจริงๆว่าแนนไปเจอไปเห็นอะไรมาถึงได้คอมเมนต์แบบนี้หรือแค่อินกับเรื่องนี้เฉยๆแต่บอกเลยว่าที่คอมเมนต์น่ะแรงนะแต่แรงได้อีก